สวัสดีครับต้าวัดไทยครับกลับมาเป็นต้าชาไทยอีกแล้วกับรายการโอตะชาไทย รายการที่จะมารีวิวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มรสชาไทยนะครับ จะร้อนจะเย็นจะเค้กจะคุกกี้มีหมดนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนนะครับ แต่ไม่ใช่ร้านเดิมนะฮะตอนนี้เราอยู่ใน food court ด้วย แต่ว่าพอดีมีร้านแบบ pop-up หรือ top up นะ โอเคเราแบบ pop-up นะฮะที่อยู่ตรง Market Hall เป็นร้านของหมอตั้ม MasterChef นะครับ ชื่อร้าน Atomic Pill นะครับ มีเมนูเค้กชาไทยหน้านิ่มเฉาก๊วยนะครับเพราะงั้นวันนี้เราจะมารีวิวขนมนี้กันนะครับ แล้วก็นี่คือเมนูประจำวันนี้นะฮะเค้กชาไทยหน้านิ่มมีเฉาก๊วยด้วยไอ้ดำๆที่เห็นมันไม่ได้เป็นรอยสกปรกอะไรนะฮะนั่นเฉาก๊วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมกัน แสงอาจจะไม่ค่อยดีนะฮะพอดีตอนนี้มีไฟอยู่ข้างบนเอาละเดี๋ยวจะลองตักแล้วเนอะ ได้ปะวะ แป๊บนะผมขอใช้มือขวาดีกว่าไม่ไหว โอเค อันนี้นะฮะชื่อเอาละจะลองชิมแล้วนะ เรื่องเค้กต้องใช้ได้ฮะแล้วก็ โหชาไทยเข้มข้น หอมชาแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วยกำลังดีเลย คำหนึ่ง เพื่อนไม่ต้องกินแล้วตอนเนี้ย ขอกินแต่เนื้อเค้กหน่อย เค้กค่อนข้างเบาฟูดีไม่หนักเกินไปด้วย โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีแนะนำเลยเยี่ยม นะฮะอันนี้มีเฉาก๊วยด้วย มีเฉาก๊วยแล้วดีขึ้น อร่อยกว่าอันที่แล้วที่กินที่เป็นชานมเฉาก๊วยอีก นะฮะ โอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีเลยดีเลยเยี่ยมเยี่ยม ดูปฏิกิริยาเพื่อนก็ได้จริงอยากถ่ายให้ดูมากเลยนะเนี่ย เอาล่ะสำหรับการให้คะแนนนะครับ เอา A ไปเลยนะฮะอันนี้ถือว่าดีในริ่งราคา 80 บาทเนี่ยเรียกได้ว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ลงทุนไปแน่นอนนะฮะส่วนการรีวิวนะครับกับเค้กชาไทยหน้านิ่มเฉาก๊วยของร้าน Atomic Pill ของหมอตั้ม MasterChef นะฮะบอกเลยว่าดีมากนะฮะจริงๆร้านนี้มีชาเขียวมีโฮจิชะด้วยแล้วก็จริงๆมีเค้กหลายอย่างนะฮะ วันนี้จริงๆนอกจากชาไทยที่สั่งมาเอามารีวิวเนี่ยจริงๆมีช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งซึ่งเพื่อนกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยอยู่ฝั่งตรงข้ามผมเนี่ย ซึ่งอร่อยจริงๆนะครับราคาเค้กอยู่ที่ชิ้นละ80 บาทนะครับใครสนใจสามารถไปที่ร้านได้ร้านอยู่ที่แถวแถว BTS อารีนะครับเดี๋ยวจะขึ้นตำแหน่งไว้ให้นะครับ ส่วนตอนหน้าเป็นที่ไหนเป็นอะไรก็รอติดตามนะครับ เหมือนเดิมใครอยากให้รีวิวอะไรก็บอกได้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนใครดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะ เพื่อคอนเทนต์ชาไทยของเรานะครับหรือจะคอนเทนต์วัดคอนเทนต์ศิลปะเหมือนทุกทีก็ได้ วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย